สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ แล้วก็พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปของซีรีส์ FNAF นั่นเองครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกม หรือว่ามาพูดถึงทฤษฎีแต่อย่างใดนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูคลิปคลิปหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และก็หลอนมากๆเหมือนกัน สืบเนื่องมาจากที่ผมเคยทำคลิป FNAF Diary ภาค สาม ที่ผมเคยทำไปเมื่อนานมาแล้ว ถ้าใครไม่เคยดูก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ในคลิปนั้นผมได้พูดถึงหุ่น Springlock Suit ซึ่งเป็นหุ่นที่มีระบบที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าหุ่นรูปแบบนี้มันสามารถแบ่งโหมดได้สองโหมดด้วยกัน โหมดแรกก็เป็นเหมือนโหมดปกติที่เราได้เห็นทั่วไปเลยครับ ก็คือมีหุ่น Endoskeleton อยู่ในนั้น แล้วก็ให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานต่อไป แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดที่ให้คนเข้าไปอยู่ในนั้นได้ ซึ่งมันก็เป็นที่มาของ Springtrap นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับ หุ่นระบบ Springlock Suit มันก็จะมีวิธีการจัดการที่เอาตรงๆนะมันเข้าใจยากมากๆ คือมันต้องใช้ hand crank ในการเปลี่ยนโหมด สอง โหมดนี้นะครับ และก็ตัวเกมก็ไม่ได้มีการอธิบายอะไรมากนัก นอกจากบทพูดของ Phone Guy ที่เคยได้พูดเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าสำหรับคลิปที่ผมจะนำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย เขาได้นำเสนอหุ่น Springlock Suit ได้น่าสนใจแล้วก็มีที่มาที่ไปได้ดีมากๆ และที่สำคัญมันเป็นภาพ VHS และนั่นคือความหลอนแบบเต็มพิกัดอย่างแน่นอน โดยคลิปนี้เป็น fan-made นะครับ ทำโดย channel ที่มีชื่อว่า Battington ซึ่งถ้าใครอยากจะรับชมด้วยตัวเอง แบบว่าอยากจะดื่มด่ำกับประสบการณ์อะไรแบบนั้น ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่ description หรือว่าในคอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะ watch party พร้อมกันกับผม เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยชื่อว่า non-existent video นะครับ หรือว่าวิดีโอที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรแบบนั้น เหมือนแบบวิดีโอนี้ไม่เคยอยู่ในโลกใบนี้มาก่อนอะไรแบบนั้นแหละครับ มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับมา แล้ว
Hello, new Fredbear employee, and welcome to
อ่า อันนี้คือเป็นเทปให้กับพนักงานนะครับของ Fredbear Family Diner เรื่องราวเกี่ยวกับ Mascot Costume Assembly นะครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดซับก่อน มันคือเทปที่สอนเกี่ยวกับการใส่ชุด Springlock Suit นั่นแหละครับ เนาะประมาณนั้น
to the Mascot Costume Assembly Training Tape.
อ่า เป็น Training Tape นะครับ
There are two types of suits,
โดยจะมีชุดอยู่ สองรูปแบบด้วยกัน
Fredbear and Bonnie Bun.
Fredbear กับ Bonnie Bun นะ ครับ
These suits double as both animatronic suits and wearable costumes for performers.
อ่า อันนี้คือมันจะบอกว่าชุดนี้เนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะครับ มันจะแบ่งเป็น สอง ระบบด้วยกัน ระบบแรกคือระบบ Animatronic กับระบบที่ สอง คือระบบ Performer นะครับ
It is both cost-efficient and eliminates any differences in appearance as to not break the immersion.
อ่า ซึ่งมันก็จะบอกว่า เออ ที่เราทำทั้งสองระบบนี้เนี่ย ให้อยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ก็เพื่อทำให้มันไม่ทำลายบรรยากาศของการกินให้กับเหล่าเด็กๆนั่นเอง คือเหมือนกับว่าให้เด็กๆเนี่ยมีประสบการณ์การดูแลของหุ่นมาสคอตให้ได้มากที่สุด เพื่อให้เด็กเนี่ยมีความสุขได้มากที่สุดนั่นเอง ประมาณนั้นนะครับ
The wearable costumes will only be used when an animatronic is in repair.
ว้าว เย้ย เดี๋ยวนะ ผมขอย้อนไปก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้พูดว่าอะไรครับ
The wearable costumes will only be used when an animatronic is in repair.
อ่า มันบอกว่ารูปแบบที่ให้คนเข้าไปอยู่ในหุ่นนั้น จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อหุ่น Animatronic เนี่ยต้องได้รับการซ่อมแซมเท่านั้นนะครับ และหลังจากนั้นก็ โอ้โห เหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในหุ่นเลยครับ อ๋อ เหมือนกับเราทำงานจริงๆเลย อุ้ย เฮ้ย <laughs> บอนนี่มอง โอ้โห อันนั้นนั่น Purple Guy ครับ อะไรอีกเนี่ย อันนั้นคือหุ่นใช่ไหมครับ น่าจะเป็นหุ่น Fredbear ฮะ What? เป็นเพลงวันเกิดครับ เฮ้ย อุ้ย เมื่อกี้มันเปิดหน้ากากด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่ง คือมันร้องเพลง Happy Birthday นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะระบบน่าจะเสียหายหรือว่าอะไรแบบนั้นนะครับ เดี๋ยว โอ้โห มันแบบ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นภาพ VHS นะครับ แต่ว่ามันโคตร โคตรน่ากลัวเลยนะฮะ ดูดิ เนี่ย โอ้โห มันเหมือนกับ อ่า หุ่นของ Sister Location เลยนะครับ พวก Funtime Animatronic อะไรแบบนั้น อ้าว แล้วภาพก็ดับไปนะครับ
The suit is made up of three layers.
เอ้ย
The first layer is a fabric costume that we normally see.
อ่า โอเค อันนี้มันบอกว่า คืออยู่ดีๆมันก็ตัดมาแบบเป็น training tape ต่อเลยนะครับ คือชุดนี้มันจะมีอยู่สาม layer ด้วยกัน สาม layer ก็คือ สาม ชั้นอะไรแบบนั้นนะครับ ชั้นแรกก็คือเป็นชั้น costume ก็คือชั้นเปลือกภายนอกนะครับ ที่เด็กๆจะเห็นเราในรูปแบบแบบนั้น เออ
The second layer is a fiberglass shell that forms the structure of the character.
แล้วก็อีกอันนึงก็คือ เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ อ่า เพื่อทำให้แบบว่า คือถ้ามันไม่มีไฟเบอร์กลาสนะครับ มันจะทำให้หุ่นมันจะดูไม่สมบูรณ์นะครับ มันจะแบบดูเหี่ยว ดูไม่เต็มรูปไม่เต็มร่าง ไม่ดูใหญ่เกินจริงอะไรแบบนั้นนะครับ
The third layer is an exoskeleton.
แล้วก็ third layer หรือว่าอ่า layer ที่สาม ครับ คือ exoskeleton นั่นเอง
This layer is the closest to your body when being worn.
อ่า อันนี้มันก็จะบอกว่าไอ้ layer ที่สามนี่แหละ มันจะใกล้กับตัวตัวคุณมากที่สุดนะครับ ในกรณีที่เราได้ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนั่นเอง
It will help support all the weight of the heavy components. And
อ๋อ เมื่อกี้มันบอกว่าไอ้ exoskeleton เนี่ย มันจะช่วยทำให้ผู้สวมใส่เขาจะไม่รู้สึกหนักจนเกินไป คือมันจะช่วยพยุงให้กับตัวคนคนที่อยู่ในนั้นด้วยแหละครับ ประมาณนั้น
is responsible for holding all the spring locks.
อ่า แล้วก็ใส่สปริงล็อกทุกอันด้วยแหละครับ ในนั้น ด้วย
Spring locks are the locks that hold all the springs used to attach to the animatronic.
อ่า ก็คือ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ระบบสองระบบนี้เนี่ย เขาทำการอธิบายว่ามันคืออุปกรณ์ที่จะสามารถล็อกให้หุ่น Animatronic ติดกับตัวชุดได้อะไรแบบนั้นนะครับ
Which ensures that the suit does not fall off while the animatronic is performing.
อ่าซึ่งถ้ามันล็อกอยู่เนี่ย
However,
มันก็จะทำให้เวลาที่หุ่น Animatronic เขาทำงานอยู่อ่ะ ชุดมันก็จะไม่ตกลงมา หรือว่ามันช่วยพยุงนั่นแหละง่ายๆนะ ครับ
springs can be very dangerous if the suit is not prepped carefully.
นี่จะเห็นเลยครับว่าเมื่อไหร่ที่ล็อกเนี่ย มันจะมีน็อตนะครับ หลายๆชิ้นมากๆเลยนะครับ ทำการแบบว่าเข้ามาเชื่อมกับตัวหุ่น Animatronic เพื่อให้หุ่นมันมีความมั่นคงนะครับ มันจะได้ไม่ต้องล้มนั่นเอง แต่ว่ามันจะอันตรายมากๆ ถ้ามีคนอยู่ในนั้นนะครับ ประมาณนี้
Now, let's begin the training.
เอาล่ะ เรามาลองฝึกกัน
To prep the costume into suit mode, we shall start by winding up all the spring locks with a hand crank.
นี่ อย่างที่เรารู้กันครับ คือการที่เราจะเปลี่ยนโหมดจากหุ่น Animatronic กลายเป็นโหมดคนได้นะครับ เราต้องทำการหมุนสปริงล็อกทุกอันก่อนนะ โดย <laughs> สำหรับหุ่นในเวอร์ชัน fan-made นี้นะครับ มีสปริงล็อกถึง สิบ จุดด้วยกันนะครับ นี่
Insert the hand crank into the lock sockets located behind the animatronic.
โอ้โหเยอะมากครับ ให้เราเอา hand crank เข้ามาใส่ในรูนี้นะครับรูทั้งหมด
There are ten lock sockets in total,
นี้ มีทั้งหมด สิบ อัน
two on each
ก็ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด นะครับ จะเป็นข้อต่อ ไม่ว่าจะเป็นข้อต่อตรงแขน รวมถึงข้อต่อตรงขานะครับ
limb, one on the back of the body,
แล้วก็มีด้านหลังอันนึง
and one behind the head.
แล้วก็หัวอันนึงนะครับ ว้าว
Next, remove the gloves and feet.
ก็คือทำการหมุนเสร็จแล้วเนี่ย ก็เอาถุงมือออกนะครับ โอ้ แล้วก็เอารองเท้าออกด้วยนะครับ
You'll need to remove the head before taking off the costume.
อ่า เอา หัวออกก่อนนะครับ
Simply remove the head as well as the fiberglass structure underneath.
เอาหัวออกปุ๊บ แล้วก็เอาไฟเบอร์กลาสออกด้วย
Then, peel off the fabric costume.
<laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะน่ะ แล้วก็เอาชุด ออกให้หมดครับ
Once removed,
แล้วก็เอาไฟเบอร์กลาสออกด้วย
you'll need to detach the fiberglass shell from the exoskeleton.
อ่า ตามนั้นเลยครับ จะสังเกตว่ามีหน้าของชิก้าด้วยนะครับ
Lastly,
คือเหมือนกับว่า เอ่อนอกจากเฟรดแบร์กับบอนนี่แล้วยังมีชิก้าด้วย แต่ว่าเหมือนชิก้ายังทำไม่เสร็จหรือว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
remove the exoskeleton from the
แล้วก็เอา Exoskeleton ออกมาให้หมดนะครับ
animatronic.
เรียบร้อย ทีนี้เราก็สามารถ เข้าไปได้แล้วนั่นเอง
To put on the
เริ่มจากการเอาแขนสอดเข้าไปในข้อต่อ ส่วนแขน
the spring locks too much.
ก่อนนะครับ แบบนี้เลย
Next,
เออ เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่า เอ่อ ทุกข้อต่อนะครับ เนี่ยผมขอย้อนไปเล็กน้อยเนี่ย คือตรงนี้คือเป็นเหมือนน็อตทุกน็อตเลยนะครับ ที่ด้านหลังมันจะมี hand crank อยู่เนาะ ซึ่งมันก็จะทำการแบบ ตอนนี้มันจะทำการดึงไว้อยู่ แต่ถ้าเราเกิด spring lock failure อะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับตัววิลเลียมอาฟตันไว้แล้วเนาะ ไอ้น็อตทุกตัวเนี่ยที่เห็นรอบๆข้อต่อมือนะครับ หรือว่าข้อต่อตรงกล้ามนะครับ หรือว่าต้นแขนอะไรแบบนั้นน่ะ มันจะทำการบีบเข้ามานะครับ แล้วแบบ ไม่อยากจะคิดเลย
Locks too much.
พูดจริง
Next, you'll need to reattach the fiberglass
แล้วก็เอาตัวเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่ไฟเบอร์กลาสให้หมดนะครับ
shell back on. Then, put on the fabric layer.
แล้วก็ใส่จุดที่มันเป็นผิวหนังอะไรแบบนั้นนะครับ
Once applied properly, put on the gloves and feet.
เมื่อใส่ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ถุงมือ แล้วก็ใส่รองเท้า
Lastly,
ซะ
you'll need to put on the head, but before you do, you'll need to put the head into perform.
แล้วก็ใส่หมวก เฮ้ย เดี๋ยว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  ไอ้นี่คืออะไร เนี่ย ทำไมมันมีดวงตามันมองเราอยู่ปะเนี่ย ดูดิ
Put on the head, but before you do,
What
you'll need to put the head into performer mode by winding up a small
เหมือน หน้าคนมากๆเลยครับ อ่าทีนี้คือ หัวเนี่ยมันจะมีโหมด performer ด้วยนะครับ
socket on the inside of the head
ให้หมุนตรงนี้
to reveal the fake eyes.
เพื่อเอานี่เอา
Press it
fake eye ลงมานะครับ คือเหมือนแบบงัด เออ งัดขึ้นอะไรอย่างนั้นอ่ะ เพื่อจะได้เอาดวงตาปลอมใส่เข้ามานะครับ
for perfect for you to see.
เฮ้ย แต่ว่ารอบข้างมันมีเลือดด้วยเนี่ย ดูดิ ผมไม่รู้ว่ามันมันเป็นคราบอะไรนะครับ แต่ว่าเหมือนคราบเลือดมากๆนะ
In the event of a spring lock failure, do not panic.
ถ้าสมมุติว่าเกิด Spring Lock Failure นะ
Keep as still as possible and call for help.
ครับ อย่าตกใจ อย่าขยับ เรียก
Calm your breathing
เรียกความช่วยเหลือ
and have a partner wound up the hand crank to lock the spring locks once more.
หายใจ ช้าๆแล้วก็ให้ หมุน Spring Lock ออก มาให้หมดก่อนนะครับ
Then safely and gently remove the suit.
แล้วก็เอา สูตรออก เฮ้ย what เกิดอะไรขึ้น What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เมื่อกี้มันมีอะไรด้วยครับ เอ่อ Fredbear Jaw Upgrade ครับ หรือว่าการอัปเกรดปากของ Fredbear นะครับ ชุดของ Fredbear นั้นถูกดีไซน์มาให้มีปากที่ใหญ่ เพื่อที่จะสามารถให้มีฟันได้ทุกซี่นะครับ ทั้งหมดนั้นก็เพื่อการยิ้มที่สวยงามนั่นเอง แต่ว่าก็โชคร้ายนะ เพราะว่า นั่นหมายถึงเราต้องเติมแต่งให้กับหุ่น Animatronic ให้ทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเอง หุ่น Fredbear Animatronic เนี่ยมีปัญหาเรื่องการขยับปากมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหุ่น Animatronic ทั้งสองรูปแบบเนี่ยก็ถูกดีไซน์มาให้มีฟีเจอร์หรือว่าทักษะความสามารถที่มีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าตัว Bonnie Bun เนี่ยก็จะถูกโฟกัสในการทำดีไซน์ที่ต่างกันมากกว่าเดิมนะครับ คือเหมือนกับว่าหุ่นสองตัวนี้สร้างมาเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่า Bonnie Bun จะถูกดีไซน์มาให้ดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ในการที่จะสามารถควบคุมปากของ Fredbear ได้ดีมากๆนั้น พวกเราก็เลยใส่ไฮดรอลิกนะครับ เพิ่มเติม จะสังเกตว่าปากทั้งสองข้างเนี่ยจะมีระบบไฮดรอลิกอยู่นะครับ เนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งการ add ไฮดรอลิกเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เนี่ย Fredbear ก็สามารถที่จะทำงานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ประมาณนี้ครับ โว้ย โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fredbear Family Diner เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ขนลุก เมื่อกี้น่าจะเป็น Crying Child ครับ อือหือ แล้ว Fredbear ตอนนี้มีเลือดเปรอะปากแล้วครับ ดูดิ น่าจะเป็น Bite of แปดสิบสาม ครับ อันนี้ชัดเจนเลย โอ้โห แล้วเพลง The fuck ขอขอโทษที่พูดคำหยาบนะ แต่มันดูน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ย I bit someone I bit someone ครับ ฉันกัดใครสักคน ไป
Hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits uh, in the back room.
เฮ้ย แล้วอะไรเนี่ย อุ้ย โว้อะไรวะเนี่ย มีสี่เทปซ่อนอยู่ ในหัวของพวกนี้ เฟรดดี้ถูกแยกชิ้นส่วนด้วยรอยยิ้มนั่น บอนนี่เต้นอยู่ในความมืด ชิก้า และเพลงของเธอ ฟ็อกซี่เจอแฮปปี้แมน คุณได้ของขวัญแล้ว คุณเจอคนที่ห้าเว้ย นั่น Crying Child แน่นอนนะอย่างเงี้ย มีข้อความขึ้นมาครับ ไมเคิล มีบางอย่างที่ฉันอยากจะแสดงให้นายเห็น ก่อนที่น้องชายนายจะตาย บางอย่างได้เกิดขึ้นไปแล้ว มีบางอย่างผิดพลาดมากๆในสูตรนั้น ดูสิ อุ้ยน่าจะเป็นวิลเลียมปะ โอ้โหแล้วใครวิ่งครับเมื่อกี้ อันนี้เปิดแล้ว ให้ฉันบอกความลับให้ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็เหมือนกับสิ่งที่พ่อนายเจอเลย มันฆ่าเขา แต่ว่าแค่แวบเดียวเท่านั้นเอง เขายังอยู่ด้านนอกนั่น อยากจะหาเขาไหม นี่คือเราเป็นไมเคิลเหรอ ปับเป็ดครับโอ้โห เดี๋ยวฉันจะโชว์ให้เธอเห็นเอง Fredbear Fight เดี๋ยว นี่คือเราอยู่ในช่วงไหนเนี่ย ผมกำลังงงครับเพราะ Fredbear Fight นี่มัน ช่วงสองพันยี่สิบสามไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องสนเรื่องเวลา อ้าวกูโดนด่าซะงั้น นายจะรู้เองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น Springtrap ครับ มันจะมีถังน้ำมันอยู่ด้านหลังใกล้ๆกับทางออกอันที่สอง พ่อนายจะไปที่นั่นอยู่ในตึกนั้นกับนาย เขาจะดูเปลี่ยนไปแต่นายก็จะรู้เลยว่าเป็นเขา เราจะสามารถจบเรื่องนี้ได้ จบเรื่องนี้ให้มันจบๆไป ฉันรู้ว่านายรู้สึกยังไงไมเคิล มันมีความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อไหร่ที่เรื่องราวนี้จบลงพวกเราก็จะเป็นอิสระ นายก็จะเป็นอิสระเหมือนกัน มันอาจจะไม่เป็นอะไรที่ชอบมากนัก แต่ว่าน้องชายของนายจะยกโทษให้กับนาย ฉันจะยกโทษให้กับนายเหมือนกัน นายเป็นคนที่ดีมากไมเคิล ฉันไม่สนหรอกว่านายจะคิดว่าอะไรแต่ว่านายควรจะได้ happy ending นั่น ฉันทำทุกอย่างมาตลอดเวลานี้ ก็เพื่อให้นายได้โอกาสนั่น ฉันรักนายนะไมเคิล นี่คือชาลีแบบว่า เคยเจอไมเคิลมาก่อนหรือเปล่าฮะ
Well, folks, it's been a real pleasure having you here tonight.
นี่น่าจะเป็นคืนที่ดีที่สุดเลย
We hate to say goodbye, but
หรือเปล่าวะ เราอาจจะต้อง ลากันแต่ไม่เป็นไร
cheer up, there's always tomorrow.
พรุ่งนี้ยังมีเสมอ
And just remember that a friend is the best thing you could ever have.
แล้วก็จำไว้ด้วย เพื่อนคือสิ่งที่ดี ที่สุด
When life gets you down, a friend will be there to help.
เมื่อไหร่ที่ คุณแย่ ลงเพื่อนจะช่วยคุณเอง
<laughs> Yeah. Oh, for example, there was this one time I got stuck in a water machine.
ฉันติดที่
A friend of mine had to cut a hole in it just to get me out.
เครื่องทำน้ำ เพื่อนก็พาฉันออกมา ไม่เสียงมันน่า <laughs> อะไรวะเนี่ย อ้าวจบแล้วครับ ก็คือจบทั้งอย่างนี้เลยครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคลิปหนึ่ง อันนี้เป็นคลิปแบบว่าเป็น behind the scene อะไรแบบนั้นนะครับ มา อันนี้ก็จะเป็น behind the scene นะครับ ซึ่งก็จะเห็นอะไรได้ชัดมากขึ้น อันนี้คือตรงที่ได้ยินเสียง Happy Birthday ใช่ไหม อ่า นี่เป็นการบอกเลยครับว่า malfunction endo นะครับ แสดงว่าหุ่นมีปัญหาจริงๆนะครับ ก็ตรงอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับ อันนี้ก็คือเมื่อกี้คือมีแค่หุ่นเนาะ อันนี้ก็มีเวอร์ชั่นแบบเป็นใส่ไฟเบอร์กลาสด้วยนะครับ ผมชอบการที่ให้เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรดี ผมชอบการอธิบายของเขาอะคือเขาตีความหุ่น Springlock ได้อย่างชาญฉลาดมากๆ ว่าเออ ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น เอามาอธิบายต่อได้อย่างเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้หลอนมากขึ้นด้วย <laughs> นะครับ ประมาณนั้น อันนี้มี puppet scene นะครับ ซึ่งถูกลบไปนะครับ ไม่ได้ใช้นะ ก็ดูน่ากลัวเหมือนกัน อันนี้โชว์ stage อีกแบบหนึ่ง เออ เป็นแบบ น่าจะเรื่องราวแบบ Bite of แปดสิบสาม ป่ะ หลังจากนั้นนะครับ แล้วก็มีฉากที่เฟรดแบร์กัดด้วยนะครับ เป็น jump scare อะไรอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โห แล้วก็เอา show you scene อ่า อันนี้คือการเปลี่ยนลูกตาอีกแบบหนึ่งครับ นี่ยังเจ๋งชอบเป็นแบบมีความเป็น mechanic นะฮะ อ่า นี่ไง อันนี้ layer ที่สามปะใช่ไหม หลังจากนั้นก็จะเป็นเสียงพากย์นะครับ
It's me, Charlie.
อ่า เป็นการบอกว่า เออ ฉันคือชาลีนะ อะไรอย่างงี้จริงๆด้วยนะครับ แล้วก็ อันเดี๋ยวเราไปต่อ อันนี้เป็น อ่า Happy Birthday ครับ นี่ เป็นการแบบร้องเพลง Happy Birthday กันสองคนนะครับ โอเค ตืดดน่ากลัวเหลือเกินหน้าบันนี่บันนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าอ๋อ เป็นการ redesign ใหม่ของเกม FNAF ภาคแรกครับ เออ จุดที่เราเจอแป๊บนึงนี่ แล้วก็จะมี อ๋อ เป็นเหมือน Easter egg นะครับ ตอนที่เราเจอหุ่น Golden Freddy อ่ะ ที่มันมาอยู่ในออฟฟิศของเรานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีหน้าชาลีโดน Bite of แปดสิบสาม ครับ โดนง่ำนั่นเองเนี่ย โอ้โห แล้วก็มีอันนี้ด้วย แล้วก็นี่ที่แบบว่าโดนแบบโดนด้านล่างนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะ อันนี้คือระบบไฮดรอลิกนะครับ ที่ผมได้พูดไป ก็ประมาณนี้เนาะ นี่มี <laughs> มีเต้นด้วยนะครับ เอาจริงแล้วถ้าใครอยากจะดูเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปดูหลายๆ ครั้งเลยนะครับ ไปสนับสนุนเขาเนาะเขาทำแบบดีมากๆจริงแล้วก็channel นี้เนี่ย น่าจะทำหลายอย่างด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้มีแค่นี้เนาะมีเนี่ยมี Pirate Cove อันนี้ผมเคยดูไปแล้วด้วยนะ แต่ว่าไม่ได้เอามาทำอะไรนะครับ ไม่ได้มาอะไรเท่าไหร่นัก แล้วก็มีเนี่ยมีแบบพวก VHS เยอะมากเลยนะครับ ก็ ลองไปดูกันได้นะครับ งานดีจริงๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปเรื่องราวทั้งหมดนี้กันนะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยครับสำหรับคลิป VHS ที่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูกัน เรียกได้ว่าพกความหลอนมาแบบเต็มสูบมากๆ ซึ่งนอกจากทุกคนจะได้ดูความหลอนของตัว VHS แล้วนะครับ คือผมอยากให้ทุกคนโฟกัสกับไอตัวหุ่น Springlock Animatronic สักหน่อย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เขาได้ทำการขยายความที่ตัว Scott Cawthon เขาได้พูดมาได้ได้อย่างชาญฉลาด แล้วก็ดูสมจริงเหมือนกับเหมือนกับสามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ ได้นะครับ ประมาณนั้นเลย นอกจากนั้นเขาก็ได้หยิบยกเอาเนื้อเรื่องส่วนหนึ่งนะครับ คือเขาได้พูดเชิงประมาณว่าเหมือนกับไมเคิลเนี่ยเขาได้นำเอา VHS ไปดูนะครับ แล้วก็พบว่าเออ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสิ่งที่ปัปเป็ตอยากจะให้ไมเคิลได้เห็นอะไรแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นการตีความที่ดีครับ แต่ว่าผมขอไม่นับว่าเป็นหนึ่งในไทม์ไลน์ละกันนะครับ ไม่งั้นไทม์ไลน์จะปั่นป่วนมากๆเลย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอหน่อยละกันนะครับ และก็นอกจากนี้ถ้าคุณผู้ชมคนไหน อยากจะให้ผมดูคลิป VHS อะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เช่นเดียวกันนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมา reaction หรือว่ามา watch party กับทุกคนพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งละกัน แต่ว่าวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม